และสาเหตุที่สำคัญที่พบได้บ่อยก็คือ เกิดจากการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ เช่น เชื้อซิฟิลิส เชื้อหนองใน หรือติดเชื้อโรคพยาธิในช่องคลอด
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดกันถึงน้องชายของคุณผู้ชายกันไปนะคะ คลิปนี้ขอต่อเกี่ยวกับคุณผู้ชายอีกคลิปหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโรคปลายอวัยวะเพศชายอักเสบ ปลายอวัยวะเพศชายอักเสบนะคะ เป็นภาวะที่พบได้บ่อยในคุณผู้ชาย ซึ่งก็เกิดจากหลายสาเหตุนะคะ เช่น เกิดจากการติดเชื้อ การรักษาสุขอนามัยที่ไม่ดี การแพ้หรือการระคายเคืองค่ะ ซึ่งบางสาเหตุนะคะ ก็เกิดจากกิจวัตรประจำวัน ซึ่งคุณผู้ชายเองก็อาจจะคิดไม่ถึง โดยเฉพาะในคุณผู้ชายที่ยังไม่ได้ขลิบหนังหุ้มปลาย อาการของปลายอวัยวะเพศชายอักเสบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ค่ะคันบริเวณอวัยวะเพศ รู้สึกเจ็บบริเวณปลายอวัยวะเพศ มีอาการบวมแดงอักเสบบริเวณปลายอวัยวะเพศ มีกลิ่นอับ มีเลือดออกบริเวณหนังหุ้มปลาย หนังหุ้มปลายอวัยวะเพศดึงรั้ง มีอาการตึงบริเวณหนังหุ้มปลาย สาเหตุส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำให้ปลายอวัยวะเพศชายอักเสบนะคะ ก็มักจะมาจากการติดเชื้อ การรักษาสุขอนามัยที่ไม่เหมาะสม ทำให้เชื้อแบคทีเรียหรือยีสต์นะคะสะสมบริเวณหนังหุ้มปลาย ส่งผลให้เกิดอาการอักเสบ แล้วก็การระคายเคือง โดยมีสาเหตุต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ อาจจะเกิดจากการใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอมในการทำความสะอาดอวัยวะเพศ หรือการใช้โลชั่นหรือสเปรย์ที่มีกลิ่นหอม มีน้ำหอมกับอวัยวะเพศ หรือการใช้สบู่นะคะ ที่มีค่าความเป็นด่างมากเกินไปทำให้หนังบริเวณปลายอวัยวะเพศนั้นเกิดการระคายเคืองแห้งตึง หรือเกิดจากการใช้ยาบางชนิดค่ะ เช่น ยาระบาย ยาปฏิชีวนะยานอนหลับ ยาแก้ปวด หรือสาเหตุมาจากการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนะคะ เช่น ผู้ป่วยเบาหวาน หรือเป็นโรคไขข้ออักเสบ และสาเหตุที่สำคัญที่พบได้บ่อยก็คือ เกิดจากการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ เช่น เชื้อซิฟิลิส เชื้อหนองใน หรือติดเชื้อโรคพยาธิในช่องคลอด ถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติบริเวณปลายอวัยวะเพศนะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ไปตรวจให้ละเอียดนะคะ เพื่อหาสาเหตุแล้วก็รักษาได้อย่างถูกต้อง เวลาไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะเจาะเลือดไปตรวจ แล้วก็ตรวจที่อวัยวะเพศชายอย่างละเอียด โดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะวินิจฉัยโรคนะคะ จากการตรวจร่างกาย ตรวจบริเวณน้องชาย เนื่องจากอาการส่วนใหญ่นะคะ สามารถมองเห็นได้ อาจจะตรวจเพิ่มเติมนะคะ โดยการเก็บปัสสาวะไปตรวจ เจาะเลือดไปตรวจ หรือการตัดเนื้อเยื่อบริเวณอวัยวะเพศไปตรวจเพิ่มเติมค่ะ การรักษาส่วนใหญ่ก็คือใช้ยานะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ ซึ่งมีทั้งยากินและยาทาแล้วก็อาจจะร่วมกับยาทาแก้คัน ลดอาการระคายเคือง และการแช่ในน้ำอุ่นนะคะ หรือว่าการทำซิสบาธนะคะ วันละ 2 ครั้งเช้าเย็นนะคะ ครั้งละประมาณ 10 นาที ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น อาการระคายเคืองดีขึ้น แล้วก็ลดอาการปวดค่ะ วิธีป้องกันส่วนใหญ่นะคะ ก็คือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหอม มีกลิ่นหอมกับบริเวณน้องชาย พยายามดูแลให้น้องชายนั้นแห้งสะอาดนะคะ ไม่อับชื้น หลังอาบน้ำนะคะ ก็ควรซับให้แห้งนะคะ ด้วยผ้าสะอาดหรือปล่อยให้อวัยวะเพศแห้งสนิทก่อนที่จะสวมใส่เสื้อผ้า ก่อนที่จะปัสสาวะนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะว่าคุณต้องใช้มือมาจับบริเวณน้องชายเพื่อช่วยในการปัสสาวะ เพราะฉะนั้นนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังปัสสาวะทุกครั้ง ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ปลายอวัยวะเพศชายอักเสบนะคะ เป็นโรคที่พบได้บ่อยเกิดได้ง่าย ถึงแม้ว่าจะไม่ร้ายแรงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเกิดจากการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด หรือปัญหาสุขภาพ inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ